สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งกับช่วง TALK TOON ที่ห่างหายกันไป โคตรจะนานมากๆนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้จะมีอะไรให้พูดคุย กับประเด็นไหนกันนะฮะ ก็เลย ห่างหายกันไปเนิ่นนานพอสมควรนะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะฮะ กับประเด็นที่อยากจะพูดคุยกันกับเพื่อนๆเนาะ ความจริงเนี่ยเราก็มี ปุ่มไลฟ์สดอะไรแล้วนะฮะ แต่ผมไม่มั่นใจในหน้าตาตัวเองนะครับ แล้วก็ <laughs> ไม่คิดว่าตัวเองมีระเบียบวินัยที่จะไลฟ์เป็นเวลาอะไรขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่าแค่ทำงานประจำเนี่ยก็ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะฮะ ก็พยายามจะมาอัดคลิป ลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะฮะ เราก็จะมาพูดถึง เรื่องนะฮะ One Piece เวอร์ชัน Live Action ที่ มีเป็นซีซั่นที่ 2 แล้วนะครับ แล้วก็จะฉายใน Netflix เร็วๆนี้นะฮะ ตัวอย่าง ตัวเต็มเวอร์ชันที่ 2 ของซีซั่นที่ 2 ก็ออกมาแล้วนะครับ เห็นตัวละครต่างๆที่ได้รับ cast บทกันไปนะครับ ก็อาจจะมีเพื่อนๆที่พึงพอใจบ้างไม่พึงพอใจบ้างตามลำดับนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นตัวโทนี่ชอปเปอร์นะฮะ ที่คนก็กังวลกันว่าใครจะมารับบทนำ ในการแสดงเป็นโทนี่ชอปเปอร์นะครับ คนก็กลัวว่าจะแบบโอ้โหไปทำ live action ให้โทนี่เนี่ย เขาแบบกลายเป็นคนที่แบบน่ากลัวนะฮะ แต่ว่า ด้วยสมัยนี้เทคโนโลยีมันเข้าถึงได้ง่ายนะครับ เขาก็เลยทำเป็นแบบ แอนิเมชัน AI อะไรแบบนั้นขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ก้ำกึ่งระหว่างความน่ารักนะฮะกับความเป็นมนุษย์นิดนึงผสมรวมกันไม่ให้มัน เอียงไปทางไหนมากจนเกินไปนะครับ ก็เปิดเผยออกมาแล้วนะครับกับโทนี่ชอปเปอร์นะฮะ ร่างที่จะใช้ในซีซั่น2นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวอย่างที่ออกมาเนี่ย ผมคิดว่า ค่อนข้างที่จะทำให้ผู้ชมเนี่ยหลายๆคนเนี่ยประหลาดใจกันนิดนึงนะครับ กับ cast ตัวแสดง ที่เป็นตัววีวีนะฮะ ตัวที่เป็นเจ้าหญิงอาราบัสตานะครับ ที่จะมาแสดง เป็น เนอฟาตาลีวีวีนะครับ หรือว่ามิสเวนเดย์ใน องค์กร Baroque Works นะครับ เพราะว่าตัวละครที่อาจารย์โอดะเนี่ยเขาได้ออกแบบไว้คือ ค่อนข้างเป็นคนผิวขาวนะครับ แต่ว่าคนที่มารับบทนี้ก็คือ ชาริทรา ชันดรานนะฮะ เป็นลูกครึ่งอังกฤษแล้วก็อินเดียเนี่ยเขาจะมารับบทนี้ เขาก็จะเป็นคนผิวสีนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันเกี่ยวกับ ประเด็น ความหลากหลายทางเพศอะไรที่เขาพยายามจะใส่เข้ามาหรือเปล่า ไม่อาจทราบได้นะครับ แต่ถ้าบทดีแสดงดีผมก็ไม่ติดนะ เพียงแต่ว่า มันขัดกับต้นฉบับที่ควรจะเป็น มากเกินไปนะครับ เพราะว่าต้นฉบับไม่ใช่คนผิวสีไง มันก็อาจจะมีให้ เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับ แต่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าไปเหยียดเชื้อชาติอะไรเขานะ แต่หมายถึงว่ามันไม่ตรงกับต้นฉบับที่ทุกคนคาดหวังไง ก็เริ่มมีเสียงบ่นๆกันบ้างแล้วนะครับ กับ การเลือกตัวละครนี้มาแสดงนะครับ เขาก็บอกว่า ซีซั่น1เนี่ยอาจารย์โอดะเนี่ยเลือกตัวละครทั้งหมด เป็นคนอนุมัติทั้งหมดนะครับ คนเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะตัวละครนี้อาจารย์โอดะอาจจะเป็นคนเลือกหรือเปล่านะฮะ แต่ก็มีกระแสส่วนหนึ่งบอกว่า ตัวละครตัวเนี้ย อาจารย์โอดะอาจจะไม่ได้เป็นคนเลือกตั้งแต่แรกในการ casting นะครับ ก็แค่ให้อาจารย์มา proof ตรวจสอบอีกทีว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ หรือว่าอาจจะมีข้อตกลงเบื้องลึกเบื้องหลังข้างหลังนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะอย่างนั้นจะอย่างนี้ต้องให้คนนี้แสดงอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่า ผมก็ไม่อาจทราบได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่เบื้องหลัง ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ยังไงก็คิดว่าน่าจะไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่ามีตัวอย่างออกมาให้ดูแล้วนั่นเอง หรือคนที่เลือกเนี่ยเขาอาจจะมองพื้นเพที่แบบว่า วีวีเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในดินแดนที่เป็น อียิปต์อะไรแบบนี้นะ แล้วมันก็อาจจะมีแบบว่าสีผิวคล้ายๆอย่างเงี้ยตามหลักความเป็นจริงของมนุษย์ ที่เชื้อสายมาทาง อียิปต์หรือว่าทาง แถบ ตะวันออกไกล อะไรอย่างเงี้ยนะฮะตะวันออกกลางอะไรพวกนั้นน่ะผมก็ ไม่รู้ว่าเขาสีผิวประมาณนี้กันหรือเปล่านะแต่คิดว่ามันอาจจะมีความตีความแบบนั้นกันก็เลยเลือกผู้หญิงที่แสดงที่มีเชื้อสาย อังกฤษอินเดียคนนี้มาก็ได้นะครับซึ่งผมก็ไม่อาจทราบได้นะครับแต่แน่นอนละ ถ้ามันไม่ตรงกับต้นฉบับมันก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ได้เหมือนจีซู ในเรื่องอ่านชะตาวันสิ้นโลกที่ผมเคยได้พูดไปนะครับคือในเรื่องไม่มีการใช้ปืนเลยแต่ปืนมายังไงก่อนเนี่ยเขาก็เลยอาจจะแบบ เอ๊ะนิดนึงนะฮะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้ให้ความเคารพต่อต้นฉบับหรือเปล่า แต่บางส่วนเนี่ยเขาก็มองว่าอ้าว ก็อาจารย์โอดะเป็นคนอนุมัติไม่ใช่หรอเพราะฉะนั้นมันก็คือการที่อาจารย์โอดะเนี่ย ยินยอมพร้อมใจที่จะให้เป็นคนคนนี้แสดง แล้วอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง เห็นข่าวล่าสุดก็มีคนไป <laughs> ทัวร์อาจารย์โอดะอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าเลือกตัวแสดงแบบนี้มาได้ยังไง ให้ผ่านได้ยังไง อะไรแบบนั้นนะครับ หรือว่า จะเป็นโวกอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้อง รอดูเนื้อในจริงๆว่าเป็นยังไงนะฮะ ผมก็ไม่อาจทราบได้นะครับ แต่ปฏิเสธไม่ได้แน่นอนว่า มันเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์แน่นอน เพราะว่า ตัวของวีวีในการ์ตูนนะเป็นคนผิวขาว แต่ว่าพอมาเปลี่ยนเป็นคนผิวสีแบบนี้ คนก็เลยอาจจะยอมรับได้ยาก นิดนึงนะฮะ เพราะว่าไม่ตรงกับต้นฉบับนะครับ แล้วเขาก็อาจจะกังวลเหมือนกับแบบว่าไปเป็นเหมือนกับ หนังดิสนีย์ก่อนหน้านี้ที่เกิดเจ๊งไม่เป็นท่าขึ้นมาหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าแฟนๆวันพีซเนี่ยก็ยังคงจะดูเรื่องนี้อยู่ดีนะครับ แม้จะมีการตัดบางส่วน บางตอนไปเหมือนกันนะฮะ อย่างตอนภาคแรกที่ตัด การต่อสู้กับดอนครีกออกไปนะครับ แบบว่ามันจบง่ายเกินไปเหมือนตัดข้ามไปนิดเดียวเองอะไรประมาณนั้นนะฮะ ฉากต่อสู้ก็เลยมีไม่ค่อยเยอะมากเท่าที่ควรนะครับ อันนี้ก็ อาจจะ เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่แฟนๆวันพีซเนี่ยค่อนข้างที่จะ เสียงแตกเนาะ ก็ คาดหวังกับวันพีซภาคนี้มากๆนะครับ ว่ามันจะออกมาดีนะครับ เพราะว่าภาคแรกทำไว้ดีมากๆนะครับ ก็ถ้ายังไงก็รอติดตามนะครับกับวันพีซนะฮะ เห็นเขาประกาศออกมาในปี 2026 นะครับ จะมีภาค 3 ต่อออกมาด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาคุยเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าใคร คิดว่าเป็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้ายังไงชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ